สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Sexducation YouTube นะคะ วันนี้นะคะคุณแม่จะมาพูดถึงถึงเรื่องของ Destroy Dick December หรือว่าการทำลายน้องชายในเดือนธันวานี่เองว่ามันคืออะไร จากสอง episode ที่แล้วเนาะคุณแม่พูดไปถึงเรื่อง No Nut November ถ้าใครยังไม่รู้จักว่า No Nut November คืออะไรนะคะ ก็ดูตามคลิปตรงนี้ได้เลย <laughs> โอเค มาพูดถึง Destroy Dick December กันก่อนว่ามันแปลว่าอะไรยังไงกันบ้างนะคะ Destroy นะคะก็คือแปลว่าการทำลายใช่ไหม แล้วก็ Dick นะคะ D I C K เนอะก็อย่างที่รู้กันนะคะ แปลว่าน้องชายตรงนั้นของคุณผู้ชายนั่นเอง แล้วก็ December คือเดือนธันวา ทีนี้พอทั้งหมดมารวมกันมันก็จะแปลเหมือนว่า เฮ้ย มันเป็นเดือนแห่งการทำลายน้องชายของคุณผู้ชาย <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วถ้าใครฟัง No Nut November เนี่ย จริงๆคร่าวๆมันก็คือจะเป็นประมาณว่า เฮ้ย เราจะห้ามช่วยเหลือตัวเองเป็นเวลาหนึ่งเดือนเนาะในเดือน November แล้วพอมาเป็นเดือน December เนี่ย มันก็เลยมี challenge ใหม่เกิดขึ้น ก็คืออย่างนี้ สมมุติว่าอ่าวันนี้เป็นวันที่หนึ่ง December ใช่ไหมคะ คุณก็ต้องช่วยเหลือตัวเองหนึ่งครั้ง วันที่สอง December คุณก็ต้องช่วยเหลือตัวเองสองครั้ง วันที่ก็คือแบบ multiple ไปเรื่อยๆ บวกไปเรื่อยๆ สมมติอย่างที่วันที่สิบห้าอย่างเงี้ย ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองทั้งหมดกี่ครั้งคะ สิบห้าครั้ง <laughs> ไม่อยากจะคิดถึงเลยว่าวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยมันจะเป็นยังไง แล้วคำถามต่อมาก็คือเฮ้ยแล้วจริงๆแล้วอ่ะมันทำได้จริงหรือเปล่า อ่ะคุณแม่ก็เลยแบบว่าไปนั่งแบบ calculate อ่ะไปแบบคิดคำนวณนิดนึงว่าเฮ้ยถ้าสมมุติแบบอ่าถ้าเราทำ challenge เนี้ยแสดงว่าในเดือนธันวาเราจะต้องช่วยเหลือตัวเองกี่ครั้งจำนวนของมันนะคะก็คือ สี่ร้อยเก้าสิบหก ครั้ง ซึ่ง let's say ว่าอ่ะเฉลี่ยในการเอ่อช่วยเหลือตัวเองของผู้ชายมันอยู่ที่ประมาณเจ็ดนาทีเนาะก็ถ้ารวมทั้งหมดอ่ะมันก็อยู่ที่ประมาณห้าสิบ ห้าสิบสองชั่วโมงใช่ประมาณไม่ขอโทษห้าสิบเจ็ดชั่วโมง <laughs> ก็คือในเดือนธันวาถ้าคุณไม่ได้ทำแล้วคุณอยากจะแบบลอง challenge นี้นะคะ คุณก็จะได้ช่วยเหลือตัวเองเป็นเวลาเป็นจำนวนครั้ง สี่ร้อยเก้าสิบหก ครั้ง แล้วก็ถ้าจะใช้เวลา let's say ว่าแบบเจ็ดนาทีอย่างที่บอกเนาะการเอ่อมันก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเจ็ด ชั่วโมง ทีนี้เนี่ยมันจะมีอันนึงอะค่ะที่มันจะเรียกว่าเอ่ออะไรนะ refractory period refractory period ก็คืออะไร มันคือเป็นเหมือนแบบว่าสมมุติแบบเอ่อผู้ชายเสร็จไปแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหมมันก็ต้องแบบอ่ะต้องการมีการผลิตน้ำอสุจิขึ้นมา เพื่อที่ว่าจะได้ต่อรอบใหม่ได้ แล้วเขาบอกว่าต่อรอบเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีอ่าสมมุติว่าอย่างเช่นเอ่อ let's say เอาวันที่แค่วันที่สองละกัน วันที่สองของเดือน ธันวา you อาจจะอ่ะเอ่อช่วยตัวเองเสร็จครั้งแรก เสร็จแล้วหนึ่งรอบ ก็ใช้เวลาบันเจ็ดเอ่อใช้เวลา เจ็ด นาทีเนาะแล้วก็ recover refractory period ตรงเนี้ยที่บอกว่าอ่ะเพื่อให้มันการสร้างน้ำใหม่ขึ้นมาอีก สิบห้า นาที แล้ว you ก็ช่วยตัวเองต่อรอบที่ สอง อีกประมาณ เจ็ด นาทีประมาณนี้ ก็ ก็ถือว่าเป็นการใช้เวลาใน Happy Season Holiday ได้อย่างคุ้มค่าหรือเปล่านะ <laughs> นี่แหละค่ะก็เลยเป็นที่มา ถามว่าในสุดท้ายแล้วจริงๆ มันทำได้ไหม ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าสมมุติว่าใครทำ challenge นี้อยู่ แล้วก็สามารถทำสำเร็จใน challenge นี้ได้นะคะ ก็ฝากลิงก์ฝากคอมเมนต์ไว้ให้คุณแม่ข้างล่างได้ แล้วก็ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้จริงๆเนี่ยที่จริง ในในเดือน February อ่ะมันก็จะมี challenge อีกเกี่ยวกับพวกเรื่อง sexual พวกเนี้ยเดี๋ยวคุณแม่ก็จะมาบอกกันว่า เฮ้ย มันจะมีอะไรมาที่จะเป็น challenge ที่แบบว่าเราน่าจะลองกัน อืม แล้วถ้าสมมุติว่าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันได้สำหรับคลิปนี้คุณแม่ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.